นะครับจำนวน2ชุดด้วยกันนะครับชุดแรกจะเป็นการแสดงในชุดของฟ้อนเกี่ยวข้าวนะครับชุดที่2ศูนย์ราชการที่กำลังออกให้บริการอยู่ณตอนนี้นะครับได้รับทราบเพื่อที่จะได้ปฏิบัติได้อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ ท่านต่อไป ผู้แทนนะครับ ท่านต่อไปครับท่านชันทภาคมอาวุธผู้อำนวยการศูนย์ ท่านต่อไปครับ ท่านต่อไปนะครับท่านเจริญสอนสิริครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดน่านครับ ล้อมศรีครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและเทคโนโลยีการเกษตรด้านแมลงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ท่านต่อไปนะครับท่านไพศาลตันชัยครับผู้อำนวยการการ ท่านต่อไปครับท่านไพรัตน์ศรีวายโยครับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดแพร่ครับ การท่าเรือครับหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดแพร่ครับ จ่าสิบเอกสลิงคารเสนาปาครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดแพร่ครับท่านต่อไปนะครับท่านวัฒนาเกียรติชมสวนครับ วันนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ 2566 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนาจักร อำเภอเมือง
ปริยตยาธร ครับเรียนท่านชุติเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารระดับอำเภอเมืองแพร่ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่อำเภอเมืองแพร่ได้รับมอบหมายภารกิจ ให้เป็นผู้จัดงานโครงการคลินิกการเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ไตรมาสที่ 2 ปีงบประมาณ 2566 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนาจักรหมู่ที่ 3 ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ในวันนี้เป็น 20 ตำบล 166 หมู่บ้าน ประชากร 2,995 ไร่ กลุ่มส่งเสริมอาชีพ 13 กลุ่ม และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน 218 กลุ่ม นอกจากราย และก็ Young Smart Farmer จำนวน 52 ราย และอาสาสมัครเกษตรจังหวัดแพร่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองแพร่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาจักร ทางการเกษตรได้อย่างทันเวลา และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรต่อไป ในนามของคณะผู้จัดงานพร้อมด้วยประชาชนชาวอำเภอเมืองแพร่ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านชุติเดช มีจันทร์ท่านนายกเหล่ากาชาดและหัวหน้าส่วนราชการและผู้ร่วมงานทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับขอบคุณครับ
พร้อมด้วยท่านเกษตรอำเภอและท่านหัวหน้าผู้ฝ่ายนะครับ
ผมนายสมเกียรติ พนุศรีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดแพร่ ในนามของคณะทำงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ขอขอบคุณท่านที่ได้ กรุณาให้เกียรติ เพราะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารไตรมาสที่ 2 ปีงบประมาณ 2566 ในวันนี้ ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการเกษตร เป็นหน่วยงานหลักในการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการการเกษตร เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล ให้สามารถเข้าถึงการบริการทางการเกษตร ได้รับการแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในคราวเดียวกันนิทรรศการการให้บริการความรู้ ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดแพร่และหน่วยงานภาคี การจำหน่ายสินค้าแปรรูปสินค้าทางการเกษตรจากสถาบันเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และภาคเอกชน โดยมีเกษตรกรจากพื้นที่อำเภอเมืองแพร่และอำเภอใกล้เคียงมารับบริการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่าน ประธานกล่าวเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารไตรมาสที่ 2 พ.ศ. 2566 พร้อมทั้งกล่าวปราศัย ให้ข้อคิดเห็นแก่เกษตรกรที่มาร่วมงาน มอบเกียรติบัตรแก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน เกียรติบัตรกิจกรรมประกวดผลผลิตทางการเกษตร มอบพันธุ์ปลาสำหรับปล่อยพันธุ์ปลาในแหล่งน้ำสาธารณะแก่ผู้แทนผู้นำชุมชน ชมการแสดงของกลุ่มแม่บ้านฟ้อนเกี่ยวข้าว ชมการแสดงของคณะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เต้นประกอบเพลงหยุดเผา ชมนิทรรศการของดีตำบลนาจักรและตรวจเยี่ยมบูธของหน่วยงานที่มาให้บริการคลินิกเกษตรตามลำดับต่อไปขอกราบเชิญ
นะครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนาจักรนะครับ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ ท่านนะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร นะครับ วันนี้เป็นไตรมาส 2 ก็คือครั้งที่ 2 ของปีงบประมาณ 2566 ตามที่ท่านรักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดนะครับ ก็ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็คงต้องขอกราบเรียนว่านะครับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เนี่ยนะครับ เป็นโครงการที่ตั้งแต่ในหลวงนะครับเป็นพระบรมโอรสาธิราชนะครับมีความประสงค์ที่จะให้ กระทรวงเกษตรนะครับยกทั้งกระทรวง ไปในพื้นที่ที่ห่างไกล นะครับไปในพื้นที่ที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยยังขาด ในเรื่องขององค์ความรู้ ทางวิชาการ เพื่อต้องการที่จะยก ระดับสินค้าเกษตรเนี่ยเพื่อมีมูลค่าที่ดีขึ้นนะครับมีคุณภาพที่ดีมีมูลค่าที่สูงขึ้น นะครับบอกว่าด้านพืชด้านสัตว์ด้านการประมง นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเมื่อพี่น้องประชาชนมีองค์ความรู้นะครับสามารถยกระดับคุณภาพของ สินค้าทางการเกษตรนะครับก็จะทำให้พี่น้อง มีรายได้ที่ดีขึ้น ในอดีตเนี่ยนะครับผู้คนอาจจะยึดติดว่าทำนักได้นัก มีนาซาวให้ก็ได้แสน นะครับปัจจุบันเทคโนโลยีมาช่วยเนี่ยไม่ต้องทำนาซาวให้ได้แสนก็ได้อาจจะทำนาแค่5ให้ได้เงินแสนก็ได้ นะครับตรงนี้ แล้วเอาเวลาว่างนะครับไม่ใช่เวลาว่างหรอกแต่ที่จะ ลงแรงเยอะเนี่ย จะได้เอาเวลาที่มีอยู่ไปทำ เกษตรด้านอื่นๆในลักษณะเกษตรผสมผสาน นะว่ากรมวิชาการกรมประมงกรมปศุสัตว์นะครับมาออกบูธนะครับเวียนกันไปเรื่อยๆสอบถามโดยเฉพาะจังหวัดแพร่ เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพที่สูงนะครับ ทางทีมงานของส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตร นะครับจะช่วยสนับสนุนผลผลิตนะครับ มีการเมื่อยกระดับแล้วผลผลิตก็จะทำให้ราคา นะครับร่วม นะครับมาเป็นกำลังใจ กับหมู่เฮาทุกคนนะครับหมู่เฮาทุกคนเลย นะครับ เชื่อว่าทุกท่านเนี่ย จะได้ช่วยกันรักษานะครับ รักษาภูมิปัญญาที่มีอยู่นะครับและสืบสาน นะครับสืบสานก็คือต่อยอดในสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อยอดผลผลิต สู่ตลาด นะครับ ตามความประสงค์ของทุกท่าน นะครับต่อไป ในโอกาสนี้ก็คงต้องได้เวลาสมควรแล้วนะครับกับผมก็ ขออนุญาตเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารไตรมาสที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นอย่างสูงนะครับและขอเรียนเชิญท่านลั่นฆ้องจำนวน3บริเวณด้านล่างเวทีนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับเพื่อ พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่นะครับได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรพันไม้ตามลำดับ ดังนี้ครับ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีถึงการจัดงานนะครับอีก12ท่านนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ลำดับต่อไปขอ เรียนเชิญท่านประธานพิธีถ่ายภาพกับผู้สนับสนุนการจัดงานทั้ง12ท่านนะครับ และท่านที่ช่างภาพ เก็บภาพนะครับ และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบพันไม้ บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลนาจักรนะครับมอบให้กับคณะ
ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของพิธีการแล้วก็การแสดง
แจ็คครับ
เกษตรกร และจุตินะครับซึ่งอยู่ในบูธ
เชิญท่านนายอำเภอมานะ
โดยในส่วนของอำเภอเมืองแป้เขาเนี่ยตรงนี้ อยู่หมู่ 1หมู่ 2หมู่ 3 มีนาคม 2548 ขึ้นไปลงไปเนาะ18ก่อนนะ18 ปีขึ้นไป ของอำเภอเมืองแป้ที่ควรจะติดไว้ที่หน่วยเลือกตั้งชื่ออยู่ในทะเบียนในเขตเลือกตั้งที่ผมบอกเลยเนาะนะครับแล้วก็ เป็นคนที่ขึ้นทะเบียน ครับนะครับจะมีบัญชีรายชื่อ ที่มาแล้วนะครับสำหรับ ลักษณะต้องห้ามที่ใช้สิทธิ์บ่ได้นะครับก็เหมือนเพราะเป็นนักบวชเป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนขสปก ต้องคุมขังโดยหมาย ถ้าอู้ง่ายๆพ่อแม่พี่น้องที่อายุ18 วันที่ 19 มีนาคม 2566 ถ้าใครข้อขาย
ก็สามารถ มาลงชื่อขอรับบริการฝนหลวงได้นะคลินิกฝนหลวงนะครับ แล้วก็
แล้วก็กระตุกด้ามขึ้น อย่างเงี้ยเบาๆแล้วก็ต้องเดินนิดนึงต้องเดินมาครับผม เบาๆ ครับผมนะฮะ
เสียแล้วทำสวนยาง
โอ้ มันเหมือนกับรำมวยจีนเลยฮะมันเหมือนแบบเราจะออกแรงน้อย
มันทำไมต้องไปกรีดตอนเช้ามืด
ๆเหตุผลเพราะว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยพออากาศเย็นเนี่ยแรงดันในเซลล์ของพืชเนี่ยมันจะสูงมันมีการสะสมของน้ำเยอะแล้วก็น้ำยางสะสมเยอะ
เข้าเนื้อละเข้าเนื้อละ
ถ้าต้องเดินมาตามต้นฮะเพราะว่าต้นมันเป็นวงกลมเนาะมันต้องค่อยๆเดินมาทีละนิดทีละนิดครับผม
เป็นโครงการของ ครับผม ไอ้รอบที่แล้วเดือนที่แล้วไปแสดงที่ไหน
ที่ท่าข้ามครับท่าข้าม
โอ้โหพี่งานของอสม
นี่ แล้วก็เดิน
ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบครับ
81234567889
มันแข็งเจ้ามันแข็ง.